มาที่กองฉลากครับ กองฉลาก สลากกินแบ่งรัฐบาลหรือลอตเตอรี่นะครับนี่ ห้องจ่ายรางวัลนะครับข้างในเป็นห้องจ่ายรางวัลนะครับ ใครที่ถูกรางวัล จะเป็นรางวัลที่1ที่2ที่3ที่4ที่5หรือว่าจะเป็นเลขท้ายเลขหน้า มาเบิกได้หมดครับ นี่ครับตึก กองสลากนะครับ นี่นะครับทุกคนสำนักงานกองสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ วันนี้มีคนคึกคักเลยนะครับ คนมาทำสัญญาสลาก ดิจิตอลนะครับ วันนี้กองสลากเรียกมา ประมาณ1,000 คนนะครับทุกคน แต่ว่ามาทำสัญญาจริงๆมาแค่300กว่าคนนะครับนอกนั้นก็ไม่รู้ทำไมเขาถึงไม่ได้มานะครับ นี่ครับ จะได้ยินเสียงคนจิกข้าวจิกข้าวนะครับ เมื่อกี้นี้ผมเข้าไปในห้องจ่ายเงินจ่ายรางวัลนะครับ ไม่กล้าถ่ายครับ ออกไปเห็นคนไปเบิกกันเยอะเลยครับโอ้บางคนนี่คือเป็นกำเลยครับเป็น20-30 ใบก็มีครับไปเบิกเงินรางวัลในห้อง จ่ายรางวัลนะครับ ผมก็ไม่ <laughs> เข้าไปไม่กล้าถ่ายครับผม ก็เลยมาถ่ายข้างนอกเอาเนาะ เดี๋ยวเราไปดู หวังว่าสักวันหนึ่งเราก็จะถูกรางวัลกับเขาได้มาเบิก <laughs> รางวัลที่หนึ่ง นี่ครับ ไปไหนไปห้องน้ำบ่ <laughs> ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนแต่ที่เขาอยู่นนทบุรี จังหวัดนนท์นะครับตรงนี้ แล้วก็ฝักไฟเลยครับ มาเบิกเงินบ่
จ้า
โอ้โชคดีโชคดี
ถูกรางวัลที่สอง
แล้วโอ้โห <laughs> ราศีจับเลยราศีจับเลย
ไม่ได้ที่หนึ่งได้ที่สอง ต่อไปจะได้ที่หนึ่งจ้า
ใช่ นี่ครับสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ นี่ตรงนี้ก็เป็นป้ายสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล จุดรับส่งอาคารออกรางวัล ห้องจำหน่ายสลาก ห้องจ่ายรางวัล อาคารสำนักงาน ทางออกนะครับ
ครับก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนวันนี้ก็พาท่านมาดู บรรยากาศข้างนอกนะข้างในก็ไม่ค่อยกล้าถ่ายเท่าไหร่นะครับ ดูภาพถ่ายเอานะครับหวังว่าสักวันหนึ่งเรา ทุกคนคงจะได้รับรางวัลใหญ่ๆกับเขาบ้างนะครับจะได้มีโอกาสมา เบิกที่กองฉลากกันนะครับ ขอให้ทุกคนจงโชคดีนะครับ ได้รางวัลที่1นะครับสวัสดีครับ